ก็ณขณะนี้นะครับ ชายที่เอาหมวกกันน็อกไป เคาะรถของผู้หญิงที่ขึ้นทางด่วนเนี่ย ก็ โดนตำรวจเรียกมาคุยแล้วเรียบร้อย ก็คือว่าเขาว่ารอหาทางออก อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะ รอหาทางออกแล้วก็เขาตำรวจเขาก็ถามว่าเอาแล้วไปเอาหมวกกันน็อกไปทุบรถผู้หญิงเขาทำไม สรุปว่าเขาบอกว่า เธอไม่มีน้ำใจฉันก็เลยทุบเอา งงไหมล่ะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางผู้หญิงที่ ประสบเหตุเนี่ยก็มีการไปพูดคุยเจรจา เดี๋ยวลองดูว่าจะจบลงอย่างไรครับ ในส่วนของเรื่องของทองคำนะขณะนี้ก็พุ่งอยู่อย่างต่อเนื่องเนอะก็มีปัจจัยบวกหลายด้านครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ non farm payroll นะที่ประกาศตัวเลขออกมาอัตราการว่างงานของสหรัฐอเมริกาที่มีพุ่งสูงขึ้น แล้วก็เฟดครับก็ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ย ช่วงปีนี้ ดอกเบี้ยอยู่ในขาลงแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินมันก็ต้องถูกโยก พอนึกออกไหมเออ เงินมันก็ถูกโยกว่าอ่ะถ้ารู้สึกว่าการที่เอาเงินไปลงกับเงินด้วยกันตามธนาคารแล้วดอกเบี้ยมันลงเขาก็เอาเงินไปย้ายไปกองอื่น คนที่มีเงินเยอะๆนะเขาก็ไปไว้ที่ทองคำนะเป็นสินทรัพย์มั่นคงแล้วก็น่าจะเก็งกำไรได้ดี แต่ก็ต้องดูจังหวะการเทขายนะว่าเออจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ทีนี้เนี่ยเขาก็คาดการณ์กันว่ามันก็น่าจะทะยานขึ้นไปต่อเนื่องเนาะตามปัจจัยบวกต่างๆ เงินบาทนะครับก็มีการแข็งค่าขึ้นนะฮะก็ทำให้ไม่ได้สะท้อนอะไรกับทองคำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าเงินบาทมันแข็งก็แสดงว่าเงินนอกเนี่ยไหลเข้ามาในประเทศอืมส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากที่เอ่อเฟดเนี่ยมีการปรับเรื่องของดอกเบี้ยนั่นแหละอย่างที่บอกไป อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของ ทหารนะอ่ะเพิ่ง อ่านไปเนาะว่าตกลงเขา ได้ตัวแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูว่าตกลงแล้วเนี่ย นายทหารคนไหนที่เป็นคนเขาไปใช้ไปใช้เขาซักกางเกงใน อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วไม่ได้จ้อจี้ไม่ได้ดิสเครดิตอะไรละอันนี้คือเรื่องจริงซึ่งกองทัพก็ควรจะต้องออกมา เปิดเผยเรื่องนี้เนาะมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละของการปฏิรูปกองทัพให้ให้ทหารที่เขาไปฝึกไปไปเกณฑ์ออกมาแล้วกลายเป็นทหารมืออาชีพอ่ะก็เดี๋ยวต้องติดตามอัปเดตข่าวสารกันได้นะครับกับ Spark Update ฝากกดติดตามด้วยนะกดติดตามด้วยเนาะ กดติดตามด้วย